พระประวัติหม่อมเจ้าฑิฆัมพร ยุคล หม่อมเจ้าฑิฆัมพร ยุคล ท่านชายเม็ดบัว ประสูติเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม พ.ศ. 2494 เป็นพระโอรสในพลตรี พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมพลทิฆัมพร กับหม่อมบัวทอง ยุคล ณ อยุธยา เป็นพระนัดดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ายุคลทิฆัมพร กรมหลวงลพบุรีราเมศ และเป็นพระราชปนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หม่อมเจ้าฑิฆัมพร ยุคล เสกสมรสกับหม่อมเปรมสิริ ยุคล ณ อยุธยา สกุลเดิมเทพหัสดิน ณ อยุธยา และหม่อมมารินี ยุคล ณ อยุธยา สกุลเดิมพิศาลสารกิจ มีโอรสหนึ่งคนคือ หม่อมราชวงศ์ทิตาธร ยุคล นอกจากนี้หม่อมเจ้าฑิฆัมพร ยุคล ยังทรงมีความเชี่ยวชาญในการทำอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารฝรั่ง และยังร่วมเป็นพิธีกรพิเศษในรายการ ฟู้ดปรินท์ เที่ยวกับลิง กินกับเจ้า ในระหว่าง พ.ศ. 2555 ถึง 2556 กับเมทินี บูรณศิริ อีกด้วย รวมถึงได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษเรื่องการทำอาหารให้แก่สถาบันการศึกษาต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ